สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้าสำหรับวันที่ ยี่สิบ มกราคม บริษัทจ้างบริษัทโซน่าจำกัด ซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นเงิน สองพัน บาท ได้รับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้เลขที่ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มสินค้ารหัส จี หก ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ชนิดสินค้า แปด เท่ากับค่าใช้จ่ายอื่นๆ และใช้หน่วยนับ ศูนย์สอง ชื่อครั้ง สอง เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส ศูนย์สอง ค่าบริการ จับคู่หน้าบัญชีซื้อสดกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ และจับคู่หน้าบัญชีซื้อเชื่อกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการค่ะ มาที่ระบบนะคะ ให้เลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กดที่ Workflow ให้เลือกที่ Invoice บริการ และเลือกที่ สองจุดสอง ซื้อเชื่อค่ะ เล่มเอกสารคือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าบริการเงินเชื่อกดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่ม มาที่เลขที่อ้างอิงให้ใส่ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่เอกสารให้เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบ ศูนย์หนึ่ง ปีห้าแปด ค่ะ ผู้ขายรหัสให้ใส่จุดแล้วกด Enter ให้เลือก เอส สอง คือบริษัทโซน่าจำกัด ยอดหนี้ขณะนี้คือ ศูนย์ กดโอเคค่ะ คอลัมน์ T ให้ใส่เลข แปด ค่ะ คือค่าใช้จ่าย รหัสให้ใส่จุดแล้วกด Enter เราต้องการรหัส จี หก ยังไม่มีให้กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ รหัสให้ใส่ จี หก ค่ะ ชื่อคือค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ รหัสกลุ่มสินค้า ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ให้ไปที่กลุ่มสินค้า ศูนย์สอง กดแก้ไขค่ะ มาที่ช่องบัญชีซื้อสด ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ หาชื่อบัญชีค่าจ้าง และค่าบริการค่ะ รหัสคือ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ แล้วพิมพ์รหัสเดิมที่บัญชีซื้อเชื่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ให้เลือกที่รหัส ศูนย์สอง ค่ะ จะได้เป็นค่าบริการ มาที่หน้าที่สอง หน่วยนับมาตรฐานให้ใส่จุดแล้วกด Enter ให้เลือกที่รหัส ศูนย์สอง ครั้งค่ะ หากเสร็จแล้วให้กด เอฟ สิบ บันทึก แล้วกด Yes ค่ะ ให้เลือกที่ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ จำนวนคือ หนึ่ง ครั้ง กด Enter ค่ะ แล้วกดโอเค ราคาต่อหน่วยให้ใส่ สองพัน บาทค่ะ แล้วกด Enter หากบันทึกเสร็จสิ้นแล้วให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จะได้เป็นเดบิตค่าจ้างและค่าบริการ สองพัน บาท เดบิตภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และเครดิตเจ้าหนี้การค้า สองหมื่น ขอโทษค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วกด เอฟ สิบ บันทึก ระบบจะถามว่าต้องพิมพ์หรือไม่ หากไม่กด No ค่ะ แล้วกด S ออกถือเป็นการจบรายการนี้ค่ะ